ถ้าสมมติไปบนในสถานที่ดังๆนะคะ แล้วก็คนเยอะๆนะคะ ไปแย่งกันไหว้นะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องเลือกธูปนะคะ ต้องจุดธูปให้ถูกต้อง อย่างเจ้าแม่กวนอิมบางคนจุดสามดอกนะคะ ดอกธูปดอกเล็กนะคะ เราเห็นแล้วทุกคนจุดเหมือนกันหมด เราจุดใหญ่กว่า แล้วก็จุดเป็น สิบแปด ดอกนะคะ เพื่อให้ท่านได้กลิ่นควันธูปเยอะกว่า แล้วก็ถึงท่านมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีของไปถวาย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ คือวิธีการขอนะคะ ถ้าเป็นเทพจีนนะคะ ให้ตบมือ สาม ครั้งดังๆนะคะ แล้วก็อยู่พยายามอยู่ตรงหน้าท่านนะคะ สายตาท่านเนี่ยมองลงแล้วเจอเรานะคะ แล้วก็ถือธูปเวลาขอพรนะคะ อันนี้ท่านจะเห็นแล้วก็ท่านจะรับรู้ได้ ถ้าเป็นของไทยนะคะ ของไทยก็คือจะต้องมีของมาถวาย แล้วก็จะต้องใช้ธูปเนี่ยวนที่ของ แล้วก็ เรียก